สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวัง อ่างทอง ฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้ขอเลือกไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ เก้า เชลซีจ่าฝูงต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วยนอริชซิตี้ในเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา หกโมงครึ่ง เชลซีเปิดบ้านถล่มมัลโม่มา สี่ประตูต่อศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ต้องแลกมาด้วยการบาดเจ็บของสองศูนย์หน้าตัวเก่งทั้งลูกากูและแวร์เนอร์ ที่ต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนหมดเวลาทั้งคู่ ในขณะที่ในเกมลีกล่าสุด สิงห์บลูบุกไปชนะทีมฟอร์มแรงอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ปัจจุบันนำเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกมี สิบเก้า คะแนนจาก แปด นัด เหนืออันดับ สอง อย่างลิเวอร์พูลอยู่ หนึ่ง คะแนน ในขณะที่ผู้มาเยือนนอริชอยู่อันดับสุดท้าย หลังจากที่แพ้รวดใน หก เกมแรก มีผลงานที่กระเตื้องขึ้นเล็กน้อย สอง นัดล่าสุดเก็บคลีนชีทได้ด้วยการเสมอกับเบอร์ลี่ และไบรตันได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ทั้งสองเกม เก็บได้แค่ สอง คะแนนจาก แปด นัด และยิงไปได้เพียง สอง ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ สถิติการเจอกัน เชลซีและนอริชเคยเจอกันมา ห้าสิบหก ครั้ง เชลซีมีสถิติที่เหนือกว่าด้วยชัยชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง เสมอกัน สิบแปด ครั้ง ในขณะที่นอริชซิตี้ชนะได้ สิบสี่ ครั้ง การพบกันครั้งล่าสุดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ เชลซีเอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูชัยของโอลิเวียร์ ชิลู โดยเชลซีไม่แพ้ให้กับนอริชเลยในทุกรายการมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว สถิติที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ไม่มีทีมอันดับต่ำสุดของตาราง ที่สามารถเอาชนะจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกได้ นับตั้งแต่วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะแมนยูได้ สองหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเอ็ด หรือประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ฟอร์มการเล่น หก นัดล่าสุดรวมทุกรายการ เชลซีชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นอริชเสมอ สอง แพ้ สี่ ไม่ชนะเลย สภาพความพร้อมของทีม เจ้าบ้านเชลซีจะไม่มีทั้งลูกากูและแวร์เนอร์ จากการบาดเจ็บระหว่างเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ เช่นเดียวกับคริสเตียนพูลิซิกที่ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ โดยแนวรุกน่าจะใช้คายฮาแวร์ต เมสันเมาส์ และฮาคิมซีเยกยืนเป็นสามประสานในแผงหน้า ฝั่งนอริช บิลลี่กิลมอร์ที่ยืมมาจากเชลซี จะไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้เนื่องจากการเจอกับทีมต้นสังกัด ส่วนแซมไบรัมและคริสซอฟซิมเมอร์มันยังมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงได้เช่นกัน อีกหนึ่งตัวหลักอย่างทอดแคนเวลยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตก่อน โดยดานิเอลฟาเก้กุนซือทีมชาติเยอรมัน น่าจะยึดคู่หอกคู่เดิมที่ใช้ในเกมล่าสุดกับไบรตัน อย่างตีโมปุกกี้และจอร์จซาเจน ลงสนามคู่กันเหมือนเดิมในเกมนี้ ราคาคู่นี้เปิดไปที่เจ้าบ้านเชลซีต่อลูกครึ่งควบสอง คู่นี้ฟอร์มแตกต่างกันสิ้นเชิง ทูเคิลทำเชลซีได้อย่างแข็งแกร่งสุดๆ มีเกมรับที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่ผู้มาเยือนนอริชเพิ่งยิงไปได้แค่ สอง ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ไม่น่ามีพิษสงมาทำอะไรเจ้าบ้านได้ แม้จะไม่มีลูกากูหรือแวร์เนอร์ แต่ตัวสำรองในแนวรุกยังมีตัวที่ทดแทนกันได้ นัดนี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับชัยชนะของเจ้าบ้านเชลซี ตัวสกอร์น่าจะออกมาที่เชลซีชนะนอริช สามประตูต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่อยู่ต่อเจ้าบ้านเชลซีครับ